สวัสดีครับ FC ทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับผมนะครับแชมป์ปาโป่ง channel วันนี้ผมพามาเข้าป่าอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เข้ามาหลายวันนะครับ วันนี้วันที่ 14 นะครับ เมษาวันสงกรานต์นะครับ เราก็มาเข้าป่ากันครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้ผมมาสองคนนะครับ กับเพื่อนนะครับ กับพี่แดงนี่นะครับ มาสองคนกับพี่แดง พาพี่แดงมาเข้าป่านะครับ เก็บผักหวาน ตอนนี้เราก็ขี่รถเครื่องขึ้นมาถึงป่าเต็งรังแล้วนะครับ ถึงต้นผักหวาน นี่นะครับต้นผักหวาน นี่ครับต้นผักหวานนี่ต้นเนี้ยโอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดู นี่นะครับต้นผักหวาน นี่ต้นผักหวาน ยอดเยอะนะครับ ยอดสวย เดี๋ยวจะพาพี่แดงมาเก็บผักหวานนะครับ พี่แดงเพิ่งจะกลับมาจากในเมืองนะครับ อันนี้เป็นรถเครื่องของเรานะครับ เราขี่รถเครื่องมาคนละคัน พี่แดงคันหนึ่งผมคันหนึ่งไปครับ เก็บผักหวานกันเลยดีกว่า ไปพี่แดงลุยอันนี้เดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปนะครับ จะให้พี่แดงเก็บ นี่นะครับ ยอดอ้วนๆทั้งนั้นนะครับ นี่ยอดสวยๆยอดสวยๆนะครับนี่อันนี้ก็ยอดนะครับข้างบนมีแต่ยอดเห็นไหมครับมันก็จะย้อนแสงหน่อยเดี๋ยวจะให้พี่แดงเก็บนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายอ๋อแก้หมดเลยดิดูนะครับยอดแก้หมดแล้ว
นี่ใบนี่กำลังน่ากินเหมือนกันเนี่ยจิ้มน้ำพริกต้ม
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายไปด้วยเราจะเก็บไปด้วยนะครับช่วยพี่แดงเก็บ
นี่ใบนี้เรากินหมดเลย
กินได้
อร่อยด้วยมัน
เนี่ยยอดกำลังยาวนะบางทีมาเก็บถ้าไปเขาหินกองเนี่ยมันจะไม่ทันพวกคนเก็บเยอะ
ไม่ทันทั่ว
ถ้าทางนี้พวกไม่ขึ้นมาทางนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเหรอครับเนาะอย่างเงี้ยสองสามรอบแล้วตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเหรอครับเหรอเงี้ยตัวละเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอครับนี่นะครับโอ้พี่แดงเก็บไว้นะครับแป๊บเดียวได้เป็นกำแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ วันนี้เด็กๆไม่ได้มานะครับเพราะว่าน้องแชมป์ไม่ได้มานะครับไปเล่นน้ำกัน ไม่เจอใครนะครับ เจอพี่แดงก็เลยชวนพี่แดงขึ้นมาเลยอันนี้ก็ใช่นะครับตัวนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยผักหวาน
ต้นเดียวต้นเดียวพอแล้วมั้งเต็มเลย
นี่ครับข้างบนก็มีแต่ยอดนะครับ
ต้นเดียวจะเต็มถุงแล้ว
มันจะย้อนแสงหน่อยนะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย กล้องของเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พี่แดงก็ไม่ค่อยได้มานะครับ พี่แดงทำงานในเมืองนะครับพอดี ขึ้นมาเที่ยวสงกรานต์ ก็เลยชวนกันมาเก็บผักหวานนะครับ ย้อนแสงจังนะ มืด ทำมุมดีๆมืดจัด นี่เขาทาง นะครับเนี่ยยอดทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนู่นนะยอดทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต้นใหม่กันเลยนะครับเดี๋ยวต้นนี้ก็ให้พี่แดงเก็บไป เดี๋ยวผมจะไปดูต้นข้างล่างกันนะครับว่ามียอดหรือเปล่า เดี๋ยวต้นนี้ให้พี่แดงเก็บไปนะ ตอนนี้ก็ ต้นไม้ก็ ใบเต็มแล้วนะครับ เห็นคลิปแรกที่ผมมาถ่ายครับมันจะไม่ค่อยมีใบนะครับเพราะว่า มันไม่โดนฝนอันนี้มันโดนฝนนะครับใบมันก็เริ่มแตกเขียวหมดละ ใบเขียวหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ยอดอ้วนๆนะครับ นี่ครับ วันนี้ตอนนี้ผมมาอยู่คนเดียวครับ ผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่ตอนนี้เราเจอต้นเล็กนะครับ ตอนนี้มาเจอต้นเล็ก ต้นเล็กยอดเยอะนะครับ นี่แต่ยอดนะครับ นี่เดี๋ยวเราเก็บยอดก่อน
ขึ้นเขาเก็บผักหวาน
เราเก็บผักหวานเลย นี่ครับยอดอ่อนๆ
มาชมป่าเขียว
อ่ะไม่เก็บอ่ะเก็บมือ มือยัง นู่นน่ะไอ้นู่นน่ะใช่หมดแล้วนู่นน่ะ ผักหวานเยอะมากเลยนะครับนี่ อันนี้แค่สองต้นนะครับ ต้นใหญ่คือต้น แล้วก็ต้นเล็กนี่ จะเต็มถุงแล้วนะครับ เต็มถุงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพี่แดงกันครับว่าพี่แดงได้เยอะยัง อันนี้ก็ร่มเย็นนะครับ อยู่ในป่าแต่ว่าร่มเย็น นี่พี่แดงก็ได้เป็นถุงแล้วนะครับ ถุงหนึ่ง ยอดอ้วนๆก็แล้วในชัวร์นะ ในชัวร์นะ นี่ครับยอดอ้วนๆเห็นไหมครับ ยอดอ้วนๆหวานๆสดๆนะครับ โอเค ไป นี่ของพี่แดงได้เป็นถุงนะครับ ต้นเดียวนะครับนี่ เป็นถุงเลย ไปกันเลย โอ้โห นี่ยอดหนึ่ง นี่ยอดหนึ่งนะฮะ เก็บเลย เสียดาย เอาไป ยอดอ้วนๆ ยอดเดียวก็เอา ไป โอ้โหนี่เป็นต้น ตอนนี้เราก็เจอต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้เราจะให้พี่แดงเก็บนะครับ นี่ยอดเพียบเลย
นี่ก็ใช่นะครับเนี่ย
นี่ก็ใช่ครับต้นนี้ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ยอดเยอะนะครับเดี๋ยวจะให้พี่แดงเก็บ เดี๋ยวเราจะถ่ายพี่แดง นี่นะครับยอดเห็นไหมครับ อ้วนๆอ่อนๆอ้วนๆอ่อนๆงามๆนู่นนะ มาวันนี้จักรจันทร์ไม่ร้องแล้วนะครับ เที่ยวที่แล้วที่เรามาเก็บผักหวานนะที่มาทำคลิปจักรจันทร์ร้องเยอะ เสียงดังนะวันนี้เงียบเลย อ๋อจักรจันทร์ไปเล่นสงกรานต์ จักรจันทร์ไปเล่นสงกรานต์นะจักรจันทร์ไม่ร้องเลยวันนี้ ไม่มีเสียงจักรจันทร์เลย มารอบที่แล้วโอ้โหร้องกันสนั่น ถ่ายวิดีโอไม่ได้ยินเสียงแล้ว นี่เห็นไหมอ้วนๆอ้วนๆอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย เอาถุงมากี่ลูก เนี่ยเอาถุงเนี่ยถุงซีเจนะใหญ่หน่อย
มีอยู่แต่ว่าลูกเล็ก
เอาถุงซีเจนะถุงซีเจใหญ่หน่อย
ลูกเล็กก็ใส่ยอดยาวไม่ได้ยอดแค่
ยอด เนี่ย อันนี้ใหญ่หน่อยถุง
ผมกลับไปกินที่ดำเนินสักถุงนึง
อ่า
ไปฝากพวกด้วย
นี่ครับยอดอ้วนๆ ใส่ถุงให้มันได้ใหญ่หน่อยได้อันนี้ใส่ถุงเล็กๆมันหักหมด
อืมใช่
ยอดมันยาว
ไม่คิดว่าจะมาเจอยอดงามๆแบบนี้ไงถ้าเวลาเก็บนี่เนี่ย ยอดเนี่ยเต็มที่ในขนาดเนี้ย
อันนี้ไม่มีคนเก็บแล้วยาว เก็บเราละเยี่ยมนะโทษก็ ตอนแรกนึกว่าจะไปทำคลิปไปนอนในป่าสักคืนไม่ได้ไปเลย ไปมาก็ไม่ว่างไม่ว่าง
ไปไหมคืนนี้
ไปนอนทางไหนยังไม่รู้เลย
อ่ะตัวอะไรวะเนี่ย
ไว้แมงทับแมงทอง แมงทับแมงทองนะครับนี่มาเจอตัวแมงทับแมงทองครับ นี่ใช่ป่ะครับ ใช่ไหม FC ใช่ตัวแมงทับแมงทองไหม กล้องไม่โฟกัสนั่นนะครับ ต้นแมงทับ นู่นข้างบนนู่นเลยหน่อยนะ นู่นน้องลงมา โอเคนะครับ ไปต้นต่อไปเลย เดี๋ยวเจอต้นต่อไปเราจะถ่ายให้อีกนะครับ
นี่หน่องยาวนี่มีแต่
เจอต้นใหม่ต้นนะครับ ยอดเพียบนะ ยอดก็ใกล้จะแก่แล้วนะครับ ไม่มีคนมาเก็บนะครับ ดูยอดข้างบน เกือบจะแก่แล้ว นี่พี่แดงมันก็ยิ้มเลยนะครับ พี่แดงได้ยอดเยอะ เมื่อกี้นี่บ่นนะครับ จักจั่นไม่ร้อง อันนี้เริ่มละ จักจั่น
อากาศเริ่มร้อนละ
เริ่มร้องละ ทีนี้ยังเงียบๆอยู่เลย พี่แดงเก็บคนเดียวนี่ทองไหนจะอีกนานนะครับ เดี๋ยวต้องช่วยเก็บละ อยู่นานๆจะร้อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตช่วยพี่แดงเก็บก่อน เดี๋ยวนานๆจะร้อนแล้ว นี่ยอดอ้วน นี่ครับตอนนี้พี่แดงได้2ถุงแล้วนะครับ พี่แดงได้2ถุงนะครับ นี่ก็เจอต้น นี่ก็ต้นนึงยอดเยอะนะครับต้นนี้ เดี๋ยวต้นนี้ให้พี่แดงเก็บเราจะถ่ายนะ
ไฟมันแตกเก่ง
เนี่ยไฟไหม้ตายมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็ ไฟไหม้แล้วโดนไฟไหม้แล้วใบแห้งกรอบนะ แต่ไม่ตาย ไอ้ยอดใหม่
นี่เธอโดนน้ำนะเนี้ยเรามาเก็บไม่ทันแล้ว แก่กว่านี้
แก โอ้ข้างบนยอดทั้งนั้นเลยนะ มันมืดแล้วนะ ต้องถ่ายยังไงไม่ให้มืดนะคอมเมนต์มาบอกเลยนะ ถ่ายยังไงก็มืด
งมได้เปล่าเนี่ยหักไหมเนี่ย
ไม่มีอันนี้นะ ไม่มีกิ่งไม้ปิ่นขึ้นไปนะ กิ่งหัก อะไรก็เสียดาย นี่นะเราก็จะมาดู ยอดนะครับนี่ยอดอ้วนๆเห็นไหมครับ นี่โอ้ทางนี้ไม่มืดนะฮะ เดี๋ยวพี่แดงเก็บเราจะถ่าย มีแต่ยอดอ้วนๆทั้งนั้นอะ ไอ้ยกูคนทั้งหมดใช่หมดแล้วกัน
หมดพรุ่งนี้เย็น ไหวนะ
ไหวดิ
เหมือนไม่ได้พักผ่อนเลย ขนาดตอนที่ว่าไม่สบายอ่ะหยุดไป2 อาทิตย์ รู้สึกมันแป๊บเดียวเอง
กลับมาอยู่บ้านเอาไว้นะ เดี๋ยวพี่แดงเราเก็บพี่แดงก็จะไปฝากเพื่อนนะครับ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนเราดู YouTube ด้วยนะครับจะได้เห็นว่า เรามาเก็บกันบนเขาสูงขี่รถเครื่องมา เดินมาอีก โอเคนะครับเดี๋ยวช่วยพี่แดงเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะสาย เดี๋ยวนู่นนี่จริงนะ เห็นไหม ยอดเพียบ เอาละ เดี๋ยวช่วยพี่แดงเก็บอ่ะ มันถ่ายได้ปะ
ภาพนิ่งเหรอ
ไม่ใช่มันถ่ายได้ปะแล้วอันนั้นบ้านได้ปะอ่ะพอแล้ว
ปลูกผัก
ตอนนี้ เรามาขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่แหละ นั่งพักกินน้ำกินท่าก่อนครับเนี่ย ตู้ปลาทูเลยฮะ วิ่งที่นี่ วิ่ง2 กิโลนี่เกือบตาย วิ่งแค่2 โลนะ เกือบตายโหเนี่ย แล้วก็ดูต้นไม้ใบหญ้าไปก่อนนะครับ เนี่ย ขอพักก่อน อันนี้ต้นไม้ก็เขียวขจีสวยงาม ร่มเย็นนะครับอยู่ในป่า ไอ้พวกก็สงกรานต์นะครับเล่นน้ำกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดู เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาดูคลิปผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วไม่มียอดเลยนะ ผิดต้น ต้นนั่นแหละ ต้นนั่นแหละยอดอ้วนๆ ยอดนี่ ยอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้พี่แดงเก็บแล้วก็ถ่าย ยอดอ้วนๆ นี่ เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้ต้นนี้ต้นเดียวพอนะ ข้างล่างนี่พอละ เก็บขึ้นมาข้างบนแล้วไกล ต้นมันห่างกัน ต้นมันน้อยมันห่างกัน ไปมีข้างหน้านี่มีไม่กี่ต้นนะ ลุงแดงก็ได้สองถุงใหญ่แล้วนะครับ เต็มแล้ว ไหนวะ โอ้ ข้างในเนาะ ยอดอ้วนหมดแล้ว ข้างใน ข้างใน
เก่งได้หรือเปล่าเนี่ย
นะ เนี่ยขึ้นไปเหยียบข้างบนอ่ะ เนี่ยขึ้นไปเหยียบตรงนั้นอ่ะ นะ หน้าตรงกลางเห็นปะ ยอดที่มันขึ้นใหม่ๆอ่ะ อ้วนๆอ่ะ เสียดาย ขึ้นไปเหยียบตรงนั้นนะ นั่นแหละ นั่นแหละ อ้วนๆนั่นแหละ ข้างบนนู่นอีกสองสามกิ่งอ่ะ เสียดาย อ้วนๆนะ ปล่อยได้แก่หมด เฮ้ย ระวัง ระวัง เออ นั่นแหละ ตรงมือขวานั่นแหละนะ ข้างบนนะ อ้วนๆทั้งนั้นเลย อ้วนๆ อ้วนๆ เดี๋ยวให้ลุงแดงเก็บนะ จะถ่ายคลิปให้ดูอ้วนๆนะ นั่นแหละ เอาไหม ไหนขอดูหน่อย ไหน ให้ FC ดูหน่อย อ้วน ก็ได้อยู่นะ อ้วน โอเค อันนี้ได้สองถุงใหญ่แล้ว เหี่ยวหมดแล้วนี่ เสียดาย ได้มันร้อนเหี่ยวหมด แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บต้นนี้กัน เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับ มียอดปะก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่ก็พอมีนะ โอเค เรื่อง ไป ลุย ลุย นี่ยอดเพียบครับเดี๋ยวให้พี่แดงเก็บ นี่นะครับยอดเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวพี่แดงเก็บยอดอ่อนๆอ่อนๆทั้งนั้นเลย อ่อนๆอ้วนๆเห็นไหมครับ นี่อ่อนๆอ่อนๆ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่คอยรับชมที่คอยติดตามเรานะครับ เดี๋ยวเราเก็บต้นนี้เสร็จแล้วก็จะกลับแล้วนะครับ แล้วก็เก็บต้นนี้เสร็จแล้วก็ขอปิดคลิปเลยนะครับ ก็แล้วเราก็เจอกัน คลิปหน้าต่อไปนะครับ แบตจะหมดนะครับ นี่นะครับแยงได้2ถุง แยงได้2ถุงแล้วนะครับแล้วเนี่ยอันนี้ของผมถุงนึง ก็3ถุงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับไปละ แบตโทรศัพท์จะหมดนะครับ